สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลม คลิปนี้เป็นคลิปในการทำนายดวงชะตา เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ค่ะของชาวธาตุลม และผู้ที่เกิดในธาตุลมนะคะคือผู้ที่เกิดลัคนาราศีมิถุนตุลกุมนะ ในส่วนนี้ค่ะเป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นชาวสองราศีกุมเองก็ดี หรืออ้อขออภัยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นชาวสองธาตุลมเองก็ดี หรือเป็นชาวธาตุลมเองก็ดีนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปคลิปนี้ด้วยนะคะ ผู้อ่านไพ่พูดไวนิดนึงนะคะ สามารถปรับระดับความไวช้าของคลิปนะคะได้ที่ฟันเฟืองใต้คลิปนะคะนะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่า เออฟังได้ฟังได้ไม่เป็นไรไม่ไม่ติดปัญหาต้องขอบพระคุณมาณที่นี้เลยนะคะ เพราะว่าเปลี่ยนยากมากนะผู้อ่านไพ่นะคะ เป็นผู้อ่านไพ่ไม่ใช่หมอไม่ใช่ครูไม่ใช่อาจารย์นะคะ เราเป็นกัลยาณมิตรเราเป็นเพื่อนกันนะคะอะไรที่มันเป็นคำแนะนำที่ดีๆผ่านหน้าไพ่ก็สามารถไปปรับไปใช้กันได้นะคะคิดซะว่าเพื่อนแนะนำเพื่อนเนาะแล้วก็สำหรับทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาแล้วนะคะ ถ้ายังไม่เคยกด subscribe ช่องโบฝากกด subscribe ช่องกันไว้ด้วยฝากกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะคะ ในส่วนนี้สำหรับใครก็ตามนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปคลิปนี้ หากฟังไปแล้วนะคะ ดึงดูดพลังงานด้านดีไปนะคำแนะนำใดๆที่ใช้ได้ก็เอาไปใช้ดูนะ และอย่าลืมนะคะคอมเมนต์หัวใจสองดวงใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ เพื่อดึงดูดพลังงานด้านดีกันด้วยจ้าไปเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะเบื้องต้นที่การเช็คนิดนึงนะคะว่าช่วงระยะนี้หรือก่อนหน้านี้นะช่วงก่อนหน้านี้สิไม่ใช่ระยะนี้ ก่อนหน้านี้ค่ะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ลืมบอกไปว่าช่องเราจะนับตามโหราศาสตร์ไทยนะ ถ้าใครคุ้นชินกับศาสตร์ตะวันตกก็สามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกันค่ะ ขอดูพลังงานของพวกคุณกันหน่อยนะคะ ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไร ก่อนหน้านี้มีความรู้สึกกับใครบางคนแต่ต้องเก็บไว้นะคะ ไม่เปิดเผย ไม่เปิดเผย อืม บางผู้บางคนมีการมารอ รอ รอ รอที่จะได้คุย รอที่จะได้เจอ รอที่จะมีความสัมพันธ์ เออ นะ แอบรักแอบชอบ คนโสดแอบรักแอบชอบไม่กล้าบอกเขา เออ ไม่กล้าบอกเขา อยากเจอ อยากเจอมากๆเลย แต่ไม่กล้าทำอะไรใดๆทั้งสิ้น นะได้แต่เก็บงำความรู้สึกไว้อยู่คนเดียว ส่วนคนคุยเนี่ยดูเหมือนกับว่าช่วงก่อนหน้านี้นะคะ คุณเองมีความรักที่ดีๆให้กับคนคนนึง มีความรู้สึกบริสุทธิ์ใจจริงใจให้กับคนคนนึง แต่ดูเหมือนกับว่าคนคนนี้นะคะ อาจจะอาจจะยังไม่ได้เจอกันนะคะ หรืออาจจะเจอกันแล้ว แล้วมันทำให้คุณนะคิดถึงเขาหนักมากในช่วงระยะนี้ พยายามอยากจะปิดปิดใจนะ ไม่อยากจะคิดถึงเขามาก เพราะมันทรมานเหลือเกินนะ ยิ่งคิดถึงยิ่งทรมานนะ น่าจะประมาณนี้ ในส่วนของคนมีคู่นะ สิ่งที่โบรู้สึกได้ก็คือคุณยังคุณยังมีความรัก มีความรู้สึกที่ดีๆให้ต่อกันนะคะ แต่ว่าเหมือนบางผู้บางคนอาจจะไม่ค่อยได้เจอกัน ไม่ค่อยจะได้คุยกันไหมนะ เหมือนไพ่แอบบอกมาในลักษณะที่ว่าคุณอยากคุยอยากเจอคนที่คุณรักนะคะ ไม่ว่าจะคุณอยู่ในสถานะไหนก็ตามนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าที่คำทำนายของคนโสดธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม เราจะแบ่งเป็นสาม part เนาะ part แรกจะเป็น part ของคนโสด part ที่สองจะเป็น part ของคนคุยไม่ชัดเจนค่ะ และ part ที่สุดท้ายเลยเนาะ จะเป็น part ของคนมีคู่ค่ะ ไปเดี๋ยวเราเริ่มดูในส่วนของคนโสดกันบ้างนะคะ คนโสดค่ะ ช่วงนี้เป็นอย่างไรนะคะ ผลการทำนายในวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าเมษายนนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงระยะนี้ ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ดูเหมือนกับว่าตัวของคุณเองนะคะ จะมีการ คือใครที่เข้ามาในชีวิตคุณน่ะ คุณอยากให้เขาจริงจังจริงใจ อืม ต้องการความสัมพันธ์ที่จริงจังและจริงใจค่ะ ถ้ามาเล่นๆไม่ต้องมา อืม เพราะว่าผิดหวังมามากพอแล้ว นะ ดูเหมือนกับว่าคุณคิดถึงใครคนใดคนหนึ่งมากๆเลย อาจจะเป็นความสัมพันธ์เก่าๆที่คุณเพิ่งเดินหนีออกมาก็ได้ คุณอาจจะเดิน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 หนีความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นเพราะความจำเป็นหรือความจำยอมอะไรบางอย่างเลยทำให้คุณโสด นะคะ แล้วเหมือนคุณกำลังรอโอกาสดีๆนะคะสำหรับ สิ่งที่ดีๆนะคุณคุณคุณรู้สึกได้ว่ากำลังจะเข้ามานะ เหมือนมีคนที่ เขาอยากจะจริงจังอะเข้ามาในชีวิตคุณด้วย อืม แล้วหรือว่าอาจจะเป็นเซนส์ของคุณนะ สัมผัสได้ในลักษณะนี้ก็ได้ นะคะ คุณต้องการความสัมพันธ์ที่จริงจังเท่านั้นนะถ้ามาเล่นๆมาคุยเฉยๆคุณไม่เอา อืมไพ่บอกแบบนี้นะ ทีนี้เรามาดูกันนิดนึงนะคะ มาดูพลังงานที่จะเข้ามาหาคุณนิดนึงว่าเขาเป็นใครและเขารู้สึกกับคุณยังไงนะ หรือมีลักษณะประมาณไหนนะ ดูเหมือนกับว่าจะเจอคนที่จริงจังตรงไปตรงมาจริงๆแหละนะ คนนี้อาจจะเกิดในราศีกุมได้นะคะ มิถุนตุลกุมได้นะคะ มีพลังงานของคนที่เกิดวันอาทิตย์ได้นะคะ ธนูได้ค่ะนะ ธนูได้ ตัวเลขในชีวิตของเขาค่ะ ดูเหมือนกับว่าอาจจะติดเลขแปดเยอะๆ เลขหนึ่งเยอะๆด้วยเนาะ ทีนี้คนคนนี้เท่าที่โบรู้สึกได้นะ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่อ่าเป็นคนที่อยู่ในสายงานของคุณน่ะ อืม อาจจะคุณอาจจะเป็นหมอ เป็นครู เป็นอาจารย์ หรือคนคนนี้อาจจะเป็นทนายความ หรือเป็นคนที่สามารถบงการชีวิตใครได้ เออ มีเลเวลในสูงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นคนที่จริงจังนะ จริงจังมากนะคะ ก็ก็เหมือนกับคุณอ่ะ คุณก็ต้องการความสัมพันธ์ที่จริงจัง เขาเองก็เข้ามาเหมือนจะจริงจัง อยากจะเริ่มต้น อยากจะ โอ้ยเหมือนลุกเข้าหาคุณหนักมาก มีการจีบ มีการพูด มีการคุย มีการสนทนา มีการแบบเข้าหา มีการพยายามแบบทำความรู้จัก ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะให้ได้รู้จักกับคุณ อืม ในช่วงนี้นะ ในช่วงนี้นะ สิบห้า เออ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายนนะ มันจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆกับคนบางคน ซึ่งเป็นในลักษณะที่โบบอกไปเมื่อสักครู่นี้ บางผู้บางคนอาจจะอายุน้อยกว่าคุณได้นะคะ เป็นคนที่มีความเชื่อ มีความศรัทธาเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็น และเขาเป็นคนที่มีความสามารถมากค่ะ เป็นคนที่มีวาทศิลป์นะคะ สามารถโน้มน้าวจิตใจคนได้ โอ้ ไม่ธรรมดานะคะ คนนี้นะบอกเลย ทีนี้ไหนขอดูหน่อยไพ่อยากจะแนะนำและมีบทสรุปอะไรใดๆกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ โอ้ ไพ่ดูเหมือนกับว่าคุณจะเจอความสัมพันธ์ที่จริงจังแล้วแหละ อืม เหมือน เหมือนถ้าเกิดคุณ คุณถ้าสมมุติว่าคุณมาโฟกัสที่คนนี้นะ โบรู้สึกได้ว่าเขาอะจะเข้ามาแบบทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนเลย แต่ดูเหมือนกับว่าคุณเองยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อมคิดเยอะค่ะ อาจจะคิดเยอะในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มันเลยทำให้ตัวคุณคุณเองต้องไปเปิด choice เปิดตัวเลือก หรืออาจจะหมายความว่าตอนนี้คุณกำลังเปิด choice เปิดตัวเลือกอยู่ก็ได้ แต่บังเอิญว่าคนคนนี้เข้ามา จริงจังกับคุณมากๆ คุณเลยรู้สึกตกใจ อืม นะ ไพ่แอบแนะนำในลักษณะที่ว่า คุณลองเปิดใจได้นะคะ เปิดใจ เลือกนะ เลือกในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณได้ แต่อย่าลืม มองคนคนนี้ไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าคนคนนี้ดูจริงจัง จริงจังในลักษณะที่ว่า เขาเองอะ เขาเองคิด เขาเองก็รู้นะว่าคุณเปิดช้อยเปิดตัวเลือก แต่ว่าเขาก็ยัง ยังอยากที่จะทำความรู้จักกับคุณอยู่นะคะ แอบส่องแอบมองคุณค่อนข้างหนักแหละ นะ แล้วก็ดูเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคนนี้มีโอกาสที่จะได้พัฒนาไปถึงเป็นแฟนเลย หรือคนคุยที่แบบเป็นเพื่อนสนิทอะไรแบบนี้ได้เลย นะคะ เพราะฉะนั้นก็เปิดใจได้นะ เปิดตัวเลือกแล้วก็เปิดใจไว้ด้วยเนาะ ประมาณนี้นะคะนะ ก็สำหรับคนโสดนะ ใครที่มีความรู้สึกเอะกับหน้าไพ่นะคะ ก็สามารถมาดูเป็นการส่วนตัวได้นะคะ เพราะว่าดวงนี้เป็นดวงรวมนะ มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกๆคนเนาะ อ่ะ ไป เดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะ ที่สถานะความสัมพันธ์ของคนคุยไม่ชัดเจนกันบ้างนะคะ สถานะความสัมพันธ์ของคนคุยไม่ชัดเจนค่ะ สถานะความสัมพันธ์ของคนคุยไม่ชัดเจนค่ะ ขอดูสถานการณ์นิดนึงนะ มีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะคะ คนคุยไม่ชัดเจน โบเห็นพลังงานของคุณในช่วงระยะนี้ออกมาในลักษณะที่ว่า อืม คุณกำลังคิดเยอะค่ะ คุณกำลังคิดอยู่ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ในใจคุณกำลังคิดอยู่ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ เพราะคุณมีความรู้สึกว่าเหนื่อยกับการที่ประคับประคองความสัมพันธ์นี้พอสมควร เหนื่อยที่จะต้องพูด เหนื่อยที่จะต้องคุย เหนื่อยที่จะต้องรับมือกับสิ่งที่ เอ่อ มันเกิดขึ้นแบบ เดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย เดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย เอาแน่ไม่เอานอนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย คุณรู้สึกว่าเบื่อ อืม อยากอยู่นิ่งๆ อยากปล่อย อยากวาง อยากปลงนะ อย่างที่โบบอกว่าอาจจะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ลึกๆแล้วก็อยากไปต่อ ลึกๆแล้วก็พอแค่นี้เถอะนะ ให้โอกาสตัวเองเถอะได้พักผ่อนบ้าง เพราะรู้สึกเหนื่อยเหลือเกินกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ นะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของคู่กรณีของคุณบ้างว่าคุณกำลังคุยอยู่กับใคร กำลังดีลอยู่กับใคร แล้วเขารู้สึกกับคุณยังไงเนาะ ขอดูหน้าไพ่สักสี่ใบนะคะ คนคนนี้คือใคร แล้วเขารู้สึกกับคุณอย่างไรเนาะ เขาอาจจะเกิดในราศีมิถุนตุลกุมได้นะคะ มีพลังงานของความเป็นพฤษภนะคะ สิงห์แล้วก็กันนะคะ มังกรได้เช่นเดียวกันนะ ธาตุดินธาตุลมหนักมากเลย นะ อ่ะ ง่ายๆเลย สั้นๆ ได้ง่ายๆได้ใจความ อ่ะ คนคนนี้อาจจะมีตัวเลขในชีวิตที่ติดเลขหนึ่ง เลขสาม และเลขแปดด้วยนะคะ มีอักษรในชีวิตเนาะ อักษรชื่อเนาะ ชื่อติดตัว T ตัว O ตัว R ตัว A ตัว L เออ นะ ประมาณนี้นะ และอยากจะบอกว่าคนคนนี้เขาเองก็ยังอยากทำงานในความสัมพันธ์อยู่นะคะ ต่อให้เขารู้ทั้งรู้ว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ตัวเขาเองไม่สามารถที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันไปในลักษณะที่ดีได้ แต่เขาก็อยากจะทำงานในความสัมพันธ์อยู่ บางผู้บางคนอยู่ในเคสของรักสามเศร้ารอสามคน บางผู้บางคนรู้ว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันไปไม่ได้แล้ว คุณเป็นสี่ดาบแล้ว เขาเป็นสามดาบแล้ว เขายังไม่นิ่ง แต่คุณนิ่งแล้ว เขายังอยากที่จะ ทำอะไรบางอย่างกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้อยู่ยังไม่อยากจบ แต่ถามว่าเจ็บไหมก็เจ็บ เจ็บทั้งคู่ ต่างคนต่างเจ็บ เออ ต่างคนต่างเจ็บ ต่างคนต่างรู้ว่ามันมันไม่โอเค แต่เขาเขาเขาคนนี้ยังมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่า ถ้านะวันนี้เขาตัดสินใจ เขาตัดสินใจที่จะ move on สมมุตินะ ไม่ว่าเขาหรือคุณตัดสินใจที่จะ move on เขารู้อยู่แล้วแหละว่าเขาจะทำให้การ move on ในครั้งนี้มัน move กลับมาเป็นวงกลม นะ ถ้าพูดง่ายๆก็คือยังไม่ปล่อยอะค่ะ อืม ไม่ปล่อย ว่าไม่รู้ว่าในโหมดของคุณเนี่ย เธอไม่ปล่อยหรือว่าฉันไม่ไป เออ นึกถึงเพลงนี้เลยนะ เธอไม่ปล่อยหรือฉันไม่ไป เออ มันอยู่ในโหมดนี้เลยนะคะ ในส่วนของคนคุยไม่ชัดเจนนะ เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มัน มันก็รู้แหละ เขาก็รู้แหละว่าเขาทำให้คุณเจ็บ เขารู้ เขารู้ อ่ะ ทีนี้ไหนขอดูหน่อยว่าไพ่อยากจะบอก อยากจะแนะนำอะไรนะคะ อยากจะมีบทสรุปให้แนะนำในส่วนของบทสรุปประมาณไหนเนาะ จริงๆแล้วคุณก็รู้อ่ะ คุณรู้ คุณรู้ว่า เนี่ย อืม คุณรู้ว่าสักวันหนึ่งอ่ะ สักวันหนึ่งอ่ะ เขาก็ต้องเลือกในสิ่งที่ถูกต้อง เคสเนี้ย เคสนี้อ่ะ อาจจะไม่ใช่ที่เขาก็ได้ อาจจะเป็นที่คุณก็ได้นะ เพราะคุณถือสองเหรียญ คุณจับปลาสองมือก็ได้นะ เขาก็เลยรู้สึกผิดหวัง หรืออาจจะเป็นที่ ทั้งเขาและคุณทั้งคู่ก็ได้ต่างมีคนของตัวเองแล้วได้ นะคะ เหมือนก็รู้ตั้งแต่ทีแรกแล้วว่าความสัมพันธ์นี้มันไปไปกลับกลับมามาหายหายแล้วมันไม่โอเค คือมันรู้อยู่แล้วว่ามันต้องมีการเดินออกไปจากความสัมพันธ์แน่ๆ แต่ว่าต่างคนต่างก็ ยังเรียกหากันอยู่ ยังเรียกร้องหากัน เรียกร้องหากันในลักษณะไหน อันนี้ไม่รู้ อาจจะแบบว่า เออมีการแบบ เออไม่ คือไม่บล็อกอะ มันไม่มีการบล็อก ไม่มีการหายไป แต่ว่ามันมีการแบบพยายามแบบ เออส่งสัญญาณ ส่งทรายไป เดี๋ยวกดถูกใจบ้าง กดสติกเกอร์บ้าง เคาะใจ กดนู่น กดนี่ ดู story บ้าง มันไม่จบไม่สิ้นค่ะ มันก็เลยอยู่ในลักษณะของความสัมพันธ์ที่มันวน loop เดิมนะคะ มาแบบเรื่อยๆ ซ้ำๆแบบนี้แหละ เออ ไพ่ก็แอบบอกแนะนำนะคะ เออแอบบอกแอบแนะนำในลักษณะที่ว่า ถ้าคุณคิดที่จะไปจริงๆ จริงจังหน่อย เลือกได้แล้ว เลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง ถ้าวันนี้คุณมีคนของคุณอยู่ ไพ่บอกว่าให้คุณเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ หรือแม้แต่คุณรู้ว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้ว ไพ่ก็แนะนำให้คุณทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ แล้วมันจะดีเอง นะ เป็นในลักษณะนี้นะคะ แต่อย่างที่บอกว่าทุกอย่างมันต้องมีความจริงจังชัดเจนและเด็ดขาด บางผู้บางคนดิวกับพฤษภนะ ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ซึ่งโบอยากจะบอกกับทุกๆคนนะคะ ว่าดวงนี้เป็นดวงรวมนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นชาวสองเองก็ดี หรือเป็นชาวธาตุลมเองก็ดีนะคะ ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเนาะ ในส่วนนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครมีความเอะกับหน้าไพ่แล้วอยากดูเป็นการส่วนตัวโบแนะนำให้คุณเอาวันเดือนปีเกิดของคุณ และคู่กรณีมาดูเป็นการส่วนตัวได้นะคะ โดยการแอดไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างนะคะ สามารถสอบถามคิวก่อนได้เนาะ ก่อนที่จะแอดไลน์ ไอ ดี มาให้คุณเช็คก่อนนะคะ อ่านรายละเอียดให้เรียบร้อยก่อนค่อยแอดมาเนาะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าเรามาเช็คกันในส่วนนี้เพื่อที่จะได้รู้ว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันแบบไหน เป็นคู่กันยังไง และอนาคตไปต่อกันได้ไหม และจะไปต่อกันในลักษณะไหนถึงจะดีนะคะ เป็นคู่กันแบบเออต่อให้แบบไม่ใช่เนื้อคู่กันแล้วจะต้องแบบทำยังไงถึงจะแบบว่าเออให้ความสัมพันธ์มันมีความสุขมันใจฟูอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็มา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 ดูเป็นการส่วนตัวได้นะคะ ทีนี้เราไปกันต่อนะคะในสถานะความสัมพันธ์ของคนมีคู่กันบ้างนะคะ เราไปกันต่อที่สถานะความสัมพันธ์ของคนมีคู่ของชาวธาตุลมกันบ้างนะคะ ขอเช็คพลังงานของคุณหน่อยค่ะ ช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าจะเป็นอย่างไร ไพ่หนึ่งถ้วย ว้าว ไพ่ The Star เนี่ยโฟกัสไปที่ราศีกุมหนักมากเลยใช่ไหมเออ นะ อ่ะ อ่าบางผู้บางคนอันนี้ต้องบอกแบบนี้เลยนะว่าความสัมพันธ์ของคุณนะเป็นที่จับตามองของใครหลายๆคน ความสัมพันธ์ของคุณเป็นที่ถูกจับตามองของใครหลายๆคน อุปสรรคและความสัมเอ่ออุปสรรคและสิ่งที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้โบไม่รู้ว่าอะไรแต่ณตอนนี้คือบางผู้บางคนอ่ะอาจจะเอ่อกำลังแบบแฟนของคุณอาจจะเป็นคนที่เป็นเป็นสตาร์เป็นคนที่แบบมีคนรู้จักเยอะมากหน้าหลายตาอะไรอย่างเงี้ยเป็นฮอตเออมีคนแบบชอบเยอะจีบเยอะหรือแบบว่ามีคนมาสนใจเยอะอะไรอย่างเงี้ยหรือทำงานออนไลน์หรือจำเป็นที่ต้องใช้หน้าตาในการทำมาหากินหรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มีมันมีความเอ๊ะในลักษณะที่ว่า คนไหนแฟนเธอเออคนไหนเธอคนไหนแฟนเธอคนไหนแฟนแฟนเธอคือมัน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 มีความรู้สึกแบบคนอื่นน่ะมีส่วนเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้แล้วทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ของคุณน่ะมันดูเป็นที่แบบที่สนใจเออเป็นดูเป็นที่สนใจจริงๆแล้วอ่ะตัวคุณเองอ่ะเอ่อรู้อยู่แล้วความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันดีอยู่แล้วอ่ะโดยที่แบบไม่ต้องบอกใคร ความสัมพันธ์มันดีอยู่แล้วโดยที่ต้องไม่ต้องบอกใครไม่ต้องอธิบายให้ใครรู้แต่ตัวคุณในช่วงระยะนี้ก็มีเอ๊ะแหละสังคมโดยรอบหรือคนที่อยู่รอบตัวคุณเขาอาจจะถามว่าเฮ้ยแฟนเธอเป็นแบบนั้นแฟนเธอเป็นแบบนี้แฟนเธอเป็นแบบนู้นมันเลยทำให้คุณรู้สึกเอ๊ะและคิดเยอะบ้างในบางครั้งบางทีมาขัดกับตัวเองบ้างนะมาขัดกับความคิดตัวเองบ้างมีแหละนะมีคนแบบยุแยงให้แบบว่าเออแฟนเธอเป็นอย่างนั้นแฟนเธอเป็นอย่างนี้เธอเป็นแบบนั้นเธอเป็นแบบนี้อยู่กันยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือเริ่มเริ่มมีอะไรมาให้คิดเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดของคนอื่นนะคะแต่ว่าดูเหมือนกับว่าคุณก็รักกันดีคุณรักกันดีและคุณก็แฮปปี้ดีกับสิ่งที่มันเป็นอยู่อย่างนี้อยู่แล้วนะคะทีนี้ไหนขอดูหน่อยนะคะว่า คุณกำลังดิวอยู่กับใครนะคะแฟนของคุณคือใครคนที่คุณรักคือใครแล้วเขาคิดและรู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะเขาคิดและรู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะ หน้าไพ่ออกมาในลักษณะที่ ใบแรกเนาะเขาอาจจะเกิดในราศีพฤษภกันมังกรนะคะราศีธนูได้นะคะราศีสิงห์ได้นะ อืมอ่ะหนักๆไปที่พฤษภกันมังกรนะคะอาจจะเกิดวันจันทร์วันพฤหัสได้นะคะตัวเลขในชีวิตของเขาอาจจะติดเลขเจ็ดเยอะๆเลขหนึ่งเยอะๆได้นะคะ สิ่งที่เห็นผ่านหน้าไพ่นะคะเขามีความรู้สึกว่าตัวเขาเองอะค่ะช่วงระยะนี้นะช่วงระยะนี้อะเขาไม่อยากให้คุณมาโฟกัสที่เขาเลยเพราะเขาอารมณ์เขาเอาแน่เอานอนไม่ได้เลย <laughs> เขาคงเขาคงรู้สึกว่าตัวเขาเองเอาแน่เอานอนไม่ได้เลยในช่วงระยะนี้หรืออาจจะหมายความว่าคุณอาจจะส่งพลังงานความขัดแย้งหรือความเอาแน่เอานอนในชีวิตไม่ได้ให้เขาก็ได้นะอาจจะแบบว่ามีเกี่ยวกับเรื่องของการทะเลาะกันแบบกระทันหันอาจจะเป็นการทะเลาะกันเรื่องคนอื่นอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ที่แน่ๆเลยนะ โบรู้สึกได้ว่าแฟนของคุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินนะ คนที่คุณรักอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน มีการรอคอยการเงินเงินบางก้อนอยู่ เออ หรืออาจจะเป็นแบบ เขาอาจจะรอคอยอะไรจากคุณอยู่ก็ได้นะคะ แต่ว่าคุณยังไม่ให้เขาสักทีอะไรอย่างเงี้ย เออ เหมือนแบบถึงเวลาแล้ว เหมือนทวงแบบทวงคำสัญญาอะไรบางอย่างจากคุณแล้วมันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย <coughs> ขออภัยค่ะ แล้วมันไม่ได้มันก็เลยแบบเกิดการแบบ เออ มีการทะเลาะกันเบาๆ มีการงอน มีการโกรธกันเบาๆแบบนี้ก็ได้นะ คุณสัญญาอะไรกับเขาไว้หรือเปล่าว่าแบบจะให้อะไรเขาอะไรใดๆ คือแบบมันมีการงอน การโกรธ การแบบไม่เข้าใจกันผิดใจกันเบาๆนะคะ <laughs> อยู่ อยู่ในช่วงระยะนี้นะคะนะ น่าจะเป็นในลักษณะนี้มากกว่าเนาะ แต่ว่าเรื่องที่แบบอุ้ยน่า น่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยไม่มีไม่มีนะ ทีนี้ไหนขอดูหน่อยนะคะว่า ไพ่อยากจะ มีบทสรุปประมาณไหนและให้คำแนะนำยังไงกับคนที่อยู่ในของในส่วนของคนมีคู่นะคะ Judgment นะคะ สามดาบ นี่เห็นไหมเขาผิดหวัง เขามีความผิดหวังเบาๆกับคุณนะ อืม บางคนแบบ อ่ะ อันนี้ต้องบอกว่าบางผู้บางคนนะ มีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ทำไมมันแบบ มันมีแต่เรื่องหยุมหยิม เออ มีเรื่องหยุมหยิมเข้ามา มีเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามา หรือบางผู้บางคนอาจจะแบบว่า เออ เชื่อคนอื่นมากนะคะ บางคนมี มี มีเหตุการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการเสี้ยมเรื่องบุคคลที่สาม แฟนเธอเป็นแบบนั้นนะ แฟนเธอเป็นแบบนี้นะ ระวังตัวด้วยนะ ฉันเห็นอันนั้น ฉันเห็นอันนี้ อย่างงู้นอย่างนี้ อาจจะเป็นที่ฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ได้ เพราะมันมีเกี่ยวกับเรื่องของการพูด การคุย การสื่อสารนะคะ หรือการแบบพยายามพูดสื่อสารให้เชิงในลักษณะที่ว่าทำให้คุณทั้งคู่ผิดใจกัน เพราะฉะนั้นความมั่นคงเป็นหลักเลยนะคะ ความมั่นคงและความรู้สึกของคุณเป็นหลักเลยนะคะ อย่าพยายามเอาเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือปัญหาจากคนภายนอกมาทำให้เกิดเอ่อเรื่องราวนะคะที่มันเกิดความขัดแย้งในส่วนของความสัมพันธ์ของคุณด้วยเนาะ <laughs> ตอนนี้หมาแบบวุ่นวายมาก จะบอกว่าทำคลิปธาตุลมเนี่ย น้องหมาวุ่นวายมากเลยตั้งแต่เช้าแล้ว <laughs> นะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็พยายามแบบมั่นคงกับตัวเองเนาะ มั่นคงกับคนที่คุณรักนิดนึงนะ เพราะว่าดูเหมือนมันไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเท่ากับว่าคนอื่นน่ะ เออ มันมี มันมีเรื่องของคนอื่น คำพูดของคนอื่น หรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากคนอื่นนะคะ มา มาเป็นผลกระทบทาง ทางจิตใจของคุณนะคะนะ ก็อันนี้ก็อยากจะบอกว่ามันเป็นดวงรวมนะ ไม่ใช่ดวงใครคนใดคนหนึ่งนะคะ มันอาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ สำหรับคลิปคลิปนี้ใครที่มีความเอ๊ะนะคะ อยากจะดูเป็นการส่วนตัวนะคะ นำวันเดือนปีเกิดของคุณ และคู่กรณีมาเช็คได้ว่าคุณเป็นคู่กันไหม เป็นคู่กันในลักษณะไหน เป็นคู่กันอย่างไร แล้วไปต่อกันได้ไหม เป็นคู่ที่แบบปรับจูนเข้าหากันแล้วแฮปปี้มีความสุขต้องทำอย่างไรนะคะ ให้คำแนะนำ เอ่อ ให้หน้าไพ่ช่วยแนะนำให้ได้นะคะ ในส่วนนี้เนาะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ